สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็ถึงเวลามาคุยนะครับเรื่องของสมการถดถอยสักทีหนึ่งนะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า regression analysis นะครับตัวที่จะมาแนะนำในวันนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับในงานวิจัยหลายๆงานครับมักจะใช้ เอ่ออยู่กันแพร่หลายมากเลย ถ้าคุณไปอ่านงานวิจัยคุณจะพบว่าเขาเวลาเขาแสดงผลครับเขาแสดงเป็นสมการนะครับไอ้สมการที่ได้มาเนี้ยมันได้มาจากการ analyze นะครับด้วยตัวของสมการถดถอยก็คือ regression analysis ครับ แต่ตัวที่จะแนะนำวันนี้นะครับ เราเรียกมันว่า multiple regression analysis ครับ หรือตัวย่อคือ MRA ครับ Multiple regression analysis เนี่ยเราใช้ในตอนที่เรามีเซตตัวแปรต้นหลาย ๆ ตัวนะครับ และทดสอบอิทธิพลกับตัวแปร y ถามว่าทำไมต้องใช้ regression ครับ regression มีข้อดีตรงที่ว่า หนึ่ง ครับ เขาบอกอิทธิพลได้ ในขณะที่ถ้าคุณไปใช้พวก ANOVA ANOVA แค่จะบอกในเรื่องของความต่างของกลุ่มเนาะ หรืออีกอันนึงคือก็ไปวัดการเท่ากันของค่าเฉลี่ยนั่นแหละ หรือความแปรปรวนนะครับ Chi-square ก็ไปวัดในกลุ่มที่เป็นพวกที่ไม่ใช่สเกลเอ่อ เชิงปริมาณ ก็คือเป็นสเกลเชิงคุณภาพ เราก็ใช้ Chi-square นะครับ แต่ multiple regression ครับ ตัวนี้เราจะใช้วัดอิทธิพลนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าข้อดีเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะหนึ่งคือ บอกอิทธิพล สอง ครับ มันบอกทิศทางด้วยนะครับ ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบทางตรงนะครับ หรือเป็นแบบผกผันก็คือออกไปในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ และที่สำคัญมากกว่านั้นครับ มันให้ค่าน้ำหนักของตัวแปร ซึ่งเราจะรู้เลยว่าตัวแปรไหนมีความสำคัญมาก มีความสำคัญน้อยนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการทำ multiple regression อื่นๆเนี่ยในคลิปอื่น ผมก็คิดว่าได้พูดไปหมดแล้วนะครับ วันนี้เอาวิธีการทำ multiple regression analysis แบบเน้นๆเลยว่า วันนี้ทำ MRA ต้องทำยังไงนะครับ โดยปกติก็เพิ่งมีเวลามานั่งทำคลิปเนาะ อันนี้งานด่วนเลยครับ ก็พยายามจะทำไว้ให้ นะครับนิสิตของผมเองเนี่ยดูนะครับ เพราะว่าจะได้เหมือนทำครั้งเดียวแล้วก็ไม่ต้องสอนอีกก็คือใช้ตัวนี้เลย แล้วถ้าสงสัยแล้วค่อยมาถามกันนะครับ เพราะนั้นถ้าพร้อมนะครับ เราจะไปเริ่มนะครับทำ multiple regression analysis นะครับ ให้ดูที่สไลด์ของผมนะครับ ในสไลด์ของผมเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะครับ โอเค record อยู่เนาะนะครับ เราจะมีตัวแปร ต้นอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับ สาม ตัวนี้จะได้แก่นะครับ มีอันนี้เราทำเรื่องเอาง่ายๆเลยนะครับ วันนี้เราอยากรู้ว่าน้ำหนักครับ weight height ครับ ส่วนสูงอายุครับ มีผลกับรอบเอวของคนหรือเปล่า เราก็ไปเก็บข้อมูลมาครับนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรต้นในวันนี้ครับ คืออะไรครับ คือน้ำหนักส่วนสูงและอายุ ตัวแปรต้นคือตัวที่เป็นเหตุนะครับ ส่วนตัวแปรตามคือรอบเอวครับ คือผลที่ได้รับ เราไปเก็บข้อมูลมา เพราะฉะนั้นตัวแปร y นะครับ y ของเรานะครับ หรือที่เรารู้จักกันในนาม dependent เนี่ยเขาเรียกว่าตัวแปรตามเนี่ยนะครับ ก็คือตัวรอบเอว ส่วนตัวแปรต้นเรามี สาม ตัวครับ วิธีการทำครับ เริ่มเลยครับ ง่ายๆครับ ต้องไปที่ฟังก์ชัน analyze ใน SPSS นะครับ analyze ครับ อ่าอันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วไปที่คำว่า regression ครับ นะอาจารย์ทำช้าๆนะครับ แล้วมาที่คำว่า linear ครับนะครับอ่ะมันก็จะเป็นตารางนะครับแบบนี้นะครับ ให้เราใส่ครับ dependent คือตัวแปรตาม ตัวแปรตามของเราคืออะไรครับ ตัวแปรตามของเราคือรอบเอวครับ แล้วเอาเซตของตัวแปรต้นครับ ใส่ไปในช่อง independent ครับอ่ะเราอยากรู้ว่ามันมีผลกับพวกนี้มีผลกับรอบเอวหรือเปล่านะครับตัวบล็อกด้านข้างครับ โอเค ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม เพราะว่าในฟังก์ชันของ linear regression เนี่ย มันสามารถวิเคราะห์ได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าคุณคุณจะอยากรู้พวกค่า R square change อยากดูเรื่องของปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ครับ ตัว collinearity diagnostic นะครับเราสามารถติ๊กได้หรือใครจะดูนะครับ ในเรื่องของค่า Durbin นะครับอันนี้มันสามารถทำได้หมดเลยในครั้งเดียว แต่ว่าครั้งนี้นะครับ อาจารย์เน้นในเรื่องของการทำ MRA ครับทำ Multiple Regression Analysis นะครับ วิธีครับมันเป็นได้มันมีหลายวิธีเลยครับ enter นะครับ step wise remove พวกนี้มันจะเป็นวิธีการในการคัดเลือกตัวแปร ซึ่งอันนี้เราสามารถไปหาข้อมูลนะครับ เพิ่มเติมได้ว่าเอาวิธีไหนดี แต่ว่าโดยปกติที่เครื่องมัน set default มาให้เราเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวอ่า อ่าขอโทษที่ตัววิธี enter ขอโทษเมื่อกี้มันมีเมลเด้งมานะครับตกใจเล็กน้อยนะพอดีไม่ได้ตั้งตัวอินเทอร์เน็ตให้มัน off เอาไว้นะครับ โอเค พอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยครับ ให้กดคำว่าโอเคนะครับโปรแกรม เอส พี เอส เอส ก็จะนะครับไป analyze ผลนะครับของ regression มาให้เราเห็นไหมมันมี ANOVA มีอะไรติดมาด้วย ตัวที่เราสนใจครับคือตารางนี้ครับ ตาราง coefficient ตัวนี้นะครับอ่าดูเนาะนะครับ การอ่านค่าครับอ่าค่า constant นะครับ ตัวนี้จะเป็นค่านะครับ น้ำหนักเวลาเราเขียนสมการ regression ครับ y เท่ากับ beta ศูนย์นะครับ บวก beta หนึ่ง x หนึ่ง beta สอง x สอง ไอ beta ที่อยู่ข้างหน้าตัว x เนี่ยคืออะไรครับ ค่าน้ำหนักแต่ละอันนะครับ ที่อยู่ในช่องนี้นะครับ มันจะมีแบบ standard ไหนกับ unstandard ไหนเนาะนะครับ ส่วนตัวค่าตัว constant ตัวนี้นะครับ คือค่า beta ศูนย์ในสมการ regression ครับ แล้วเวลาอ่านผลครับ เราอยากรู้ว่าตัวไหน sig บ้างนะครับ เรามาดูที่คำว่า sig นะครับ ในช่องนี้นะครับ ดูเลยครับ วันนี้นะครับค่า significant ที่เราใช้นะครับ โดยปกติจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ระดับ มันจะมีที่นิยมนะครับในงานวิจัยทางสังคมศาสตร์คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีบางงานครับที่อาจจะเรียกว่าไม่ strict มากขนาดนั้นก็ใช้ค่า ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเป็นงานทางการแพทย์นะครับที่แบบซีเรียสมากๆ เพราะมันเกี่ยวกับชีวิตคนนะครับ เขาจะใช้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับงานวิจัยทางสังคมอย่างที่ผมบอกไปเราใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แสดงว่าถ้าค่า significant ที่เราได้ครับในช่อง sig ค่าไหนครับที่ไม่เกินนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ เราถือว่าค่านี้เขาเรียกว่า significant นั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้าเป็นบาง เวลาเราไปอ่านงานวิจัยเขาจะใช้ดอกเครื่องหมายดอกจันแทนก็ได้นะครับ หนึ่ง ดอกจันหมายถึง ศูนย์จุดหนึ่ง อ่า สอง ดอกจันหมายถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ อยู่ที่การแทนครับ สาม ดอกจันหมายถึง ศูนย์จุดศูนย์ อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรครับ ของผมเนี่ยค่าที่ได้มาแสดงว่า sig หมดเลย แสดงว่าวันนี้ครับ ถ้าเราอ่านค่าเราจะรู้เลยว่าวันนี้น้ำหนักครับ น้ำหนัก นะครับ มีผลนะครับกับรอบเอวนะครับเนาะส่วนสูงก็มีผลกับรอบเอวครับ เพราะอะไรครับ มีอิทธิพลกับรอบเอว เห็นไหมครับว่าค่าแสดงเลยว่า significant นะครับ และตัวสุดท้ายครับ อายุครับ อายุก็มีอิทธิพล แสดงว่า สาม ปัจจัยนี้ครับ factor ของปัจจัยนะครับ ที่เอามา analyze พวกนี้ ถ้ายิ่งน้ำหนักมาก รอบเอวจะยิ่งใหญ่ขึ้น ถูกไหมครับ ถามว่าทำไมอาจารย์สามารถบอกได้แบบนี้เลยครับ คุณดูที่ค่าน้ำหนักที่ได้มาครับ ผลเป็นบวก แสดงว่าเป็นไงครับ เป็นความสัมพันธ์แบบยังไงครับ ในทางบวกอะครับ ก็คือหมายความว่าเป็นความสัมพันธ์แบบในทิศทางเดียวกันนะครับ ถ้าเอวใหญ่นะครับ ก็ มีผลมาจากน้ำหนักเยอะอย่างเงี้ยนะครับอ่าส่วนสูงครับ คนสูงนะครับ เป็นยังไงครับ อันนี้ก็มีผลเหมือนกันเห็นไหมอ่านะครับ อายุครับ ยิ่งอายุเยอะเป็นยังไงครับ รอบเอวยิ่งเยอะไหมเพราะว่าระบบเผาผลาญมันแย่ลงก็อาจจะใช่นะครับ เพราะนั้นนะครับตัวนี้นะครับที่อาจารย์อ่านค่ามาเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อนะครับแสดงว่าสาม factor นี้นะครับมันมีอิทธิพลกับรอบเอวแน่นอนในความเป็นจริงครับอาจารย์พูดแต่ต้นเราใช้คำว่าเซตของตัวแปรเพราะ ในสมการ regression จริงๆเนี่ยมันจะต้องมีบวก error term เผื่อไว้นะครับซึ่งอันนี้เขาจะละเอาไว้นะผู้วิจัยจะละเอาไว้แบบไม่เขียนเนื่องจากว่ารู้อยู่แล้วและเราก็รู้ว่าในตัวแปรทั้งหมดมันไม่ได้มีแค่นี้ในโลกนี้แต่นี่คือตัวแปรที่เราทดสอบครับเพราะนั้นอันนี้คือเซตตัวแปรที่เราใช้ในความเป็นจริงอาจจะมี factor อื่นๆอื่นๆอื่นๆอีกมากมายที่เอามาทดสอบนะครับซึ่งเวลาเอามาจัดเซตด้วยกันเนี่ยเรามาทดสอบผลอาจจะไปทางเดียวกันก็ได้หรืออาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับ งานวิจัยแล้วก็ตัว factor ที่เราใช้แล้วก็กลุ่มประชากรรวมถึงการ พวก methodology ในการเก็บนะครับกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยนะครับว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ ติดการตลาดมาเนาะใช้คำว่ากลุ่มเป้าหมายก็คือ respondent นั่นแหละผู้ตอบแบบสอบถามคือกลุ่มตัวอย่างของเราขอโทษทีนะครับ เป็นแบบไหนนะครับในประเทศที่ต่างกันก็อาจจะได้ผลที่ต่างกันก็ได้นะครับนี่คือความน่าสนใจนะครับและความสนุกของการเอา regression analysis มาใช้นะครับอันนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวอื่นมาแนะนำส่วนเงื่อนไขนะครับของสมการ regression อื่นๆถ้าใครอยากจะทำนะครับมีเอาไว้ในคลิปอื่นๆหมดแล้วนะครับลองดูเนาะนะครับแต่สำหรับงานวิจัยสำหรับงานวิจัยที่นักศึกษาที่ไม่ได้ serious strict ในเรื่องของข้อมูลขนาดนั้นนะครับก็ไปทำขั้นตอนอื่นๆเลยก็ได้นะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย